สวัสดีครับผมคุณผู้ชมทุกท่านครับวันนี้คุณอยู่กับผมแดเนียลนะครับผมหรือว่า dekkz นั่นเองนะครับผมซึ่งวันนี้ผมได้มีโอกาสเห็นตำนาน ICONIC Moment นะครับผมของ Arsenal นะครับผมเข้ามาในเกม PES สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมในโหมด Minecraft นะครับซึ่งใน ไอ ดี dekkz นี้นะครับผมผมไม่เคยเล่นโหมด Minecraft มาก่อนเลยนะครับผมแทบไม่มีตัวเลยแล้วผมก็มี coin เหลืออยู่นะครับผมไหนๆมันก็จะจบภาคอยู่แล้วนะครับผมเรามาเปิดหาตำนาน ICONIC Moment กันสักหน่อยดีกว่านะครับผม ก็จะเป็นยังไงงั้นเดี๋ยวเราไปดูในคลิปกันครับผม โอเคครับทุกคนและนี่ก็คือแพ็คที่เราจะลงทุนเปิดกันในวันนี้นะครับผมซึ่งเรามีอยู่ประมาณ สามพันเจ็ดร้อยยี่สิบ coin นะฮะจะเปิดได้ประมาณ สามสิบเจ็ด แพ็คหรือเปล่าครับใช่ สามสิบเจ็ด แพ็คนะฮะเราจะมีโอกาสได้ทางด้านของลุงเบิร์กนะครับเบิร์กแคมป์แล้วก็ปีแรสนะครับผม จะมีโอกาสได้สามตัวนี้หรือเปล่านะครับจาก สามพันเจ็ดร้อย coin ที่เรามีซึ่งผมเห็นในกลุ่มเนี่ยคือบ่นกันเยอะเลยนะฮะว่าแบบว่าหมื่น coin ก็ยังไม่ได้ตัวอะไรสักตัวเลยอะไรเงี้ยนะฮะ ซึ่งจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราก็มาลองกันดีกว่านะฮะทุกคน ก่อนอื่นขออนุญาตเข้าไปดูตัวที่เราจะมีโอกาสได้ก่อนดีกว่าไหม โอเคครับก็จะมีตัว top top มีใครบ้างอะเบิร์แคมป์นะ top สุดแล้วนะครับในแพ็คนี้นะ เบิร์แคมป์โอบามายัง ซาร่า ซาร่ามาไงเนี่ยซาร่าอืมลุงเบิร์กปีแลสนะครับผม นอกนั้นก็แบบว่าไม่ไหวว่ะซาร่าจริงๆก็ไม่ได้ไหวเลยนะฮะ คือมันเป็นตัวธรรมดาด้วยนะฮะไม่ใช่ตัว feature นะ ก็มาครับเดี๋ยวเราจะเปิดกันนะฮะ ขอให้เราได้ตัวดีๆกันบ้างเถอะนะครับ ก็โอเคครับเดี๋ยวเราเปิดกันเลยดีกว่าแพ็คแรกจะเป็นยังไงนะฮะ ขอหน่อย ขอหน่อย ขอหน่อยได้ไหม โอ้โห อันนี้คือธรรมดาเลยใช่ไหมฮะ โอ้โหลุยส์อาราโจใครครับเนี่ย เปลี่ยนเปลี่ยนกันไปแพ็คใหม่ดีกว่าครับผม ไม่ค่อย work เท่าไหร่ครับดูทรงละ แพ็คแรกผ่านไปครับผม มันเริ่มจะไม่ไหวแล้วนะไปที่แพ็คต่อไปครับผม ไม่เป็นไรครับเรายังมีโอกาสอีกตั้งสามสิบกว่าแพ็คครับผม อยู่กันยาวๆโอ้โหธรรมดาอีกแล้วสินะ คือถ้าเป็น ICONIc นี่มันจะมีแบบว่าชมพูชมพูเลยใช่ไหมคือผมไม่เคยเปิดได้มาก่อน อืมโอลิเวล่าโอ้โห คันหัวแกะๆ อ่าครับต่อมาก็เป็นแพ็คที่สามนะครับผม แหม ปวดหัวเลย ทำไมมันได้ยากเหรอครับที่คนเขาบ่นโอ้โห ที่คนเขาบ่นในกลุ่มนี่แสดงว่าเป็นเรื่องจริงใช่ไหม เขาคลิปไปเลยแล้วกันโอ้โหดิบาร่า ถือว่า ไม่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 แย่ไม่ดีนะแต่ว่าก็ไม่ดีนะเอาจริงอ่ะเพราะว่าผมไม่ได้ใช้อยู่แล้วไง ขอตัวดีๆหน่อยสิครับ ขอตัวดีๆหน่อยสิครับ โอ้โห นี่คือธรรมดาสคริปต์เลย มิลิเตาบอลทองด้วยซ้ำนะเนี่ย เอ้ยแต่ว่าโคนามิเขาอาจจะเห็นใจเราก็ได้นะครับเพราะเราเริ่มเปิดแล้วเราเริ่มเจ๊งแล้วครับเนี่ย เปิดมาสี่แพ็คไม่ได้ส้นตีนอะไรเลยครับ ขอโทษครับผม <laughs> แบบไม่ได้อะไรเลยนะ ไม่ได้อะไรเลยจริงๆ อันนี้แพ็คต่อไป โอ้โห ไม่ได้อีกแล้ว สมิธโร ปีหน้าน่าจะเก่งนะฮะ แบบว่าหมายถึงว่าพลังน่าจะดีขึ้น เจ็ดสิบหกเองอะ สมิธโรนะฮะ ต่อมาก็เป็นแพ็คต่อไปที่เท่าไหร่แล้วครับเนี่ย แพ็คที่ห้าหรือเปล่า หรือหก น่าจะแพ็คที่หกนะฮะ โอ้โห คือไม่ได้อะไรเลยนะครับเนี่ย ได้ยากมากครับผม โอเดกาด ต่อมาก็เป็นแพ็คที่เจ็ดหรือเปล่าครับ ใช่ครับผม โอ้โห นี่คือเจ็ดแพ็คไม่ได้อะไรเลยนะฮะ รอบโฮดิ้งนี่เราได้ทุกอย่างของอาร์เซนอลแล้วนะ ยกเว้น ICONIC จริงๆนะครับผม ไม่ได้อะไรที่มีประโยชน์เลยครับ <laughs> ไม่ได้อะไรที่มีประโยชน์เลยฮะ ต่อไปเป็นแพ็คที่แปด เราจะไม่นับแล้วนะฮะ เพราะว่านับไปแล้วยิ่งช้ำ เลิกนับดีกว่า กินน้ำก่อนแล้วกัน อิตาลีแต่แบบธรรมดาอีกแล้ว ดานิโล อื้อหือ อื้อหือ คือถ้าเราเอานักเตะพวกนี้ไปใส่ในทีมนี่คือแบบว่านี่จัดเลยนะ เพราะว่าผมแบบแทบไม่มีตัวเลย นี่คือเรายังไม่มีตัวดีๆเล่นเลยนะครับเนี่ย โอ้โห ตายแล้ว โอ้โห ใครครับเนี่ย ทำไมหน้าในเกมกับหน้าในชีวิตจริงมันช่างต่างกันเหลือเกิน กาเลโน่ รู้สึกง่วงๆนะครับ เมื่อคืนทำการบ้านดึกจัด มาที่แพ็คต่อไปแล้วนะฮะ แต่ว่าแบบ ดูทรงแล้วยังไม่ได้เลยครับเนี่ย โอ้ ธรรมดาอีกแล้วอ่ะ มิ มิเชลหรือไมเคิลนะ ไมเคิลนะ หรือมิเชลวะ ผมรู้สึกว่าสองคำนี้มันเขียนคล้ายๆกัน มิเชล ไมเคิล เรียกไมเคิล ไมเคิลแล้วกัน น่าจะเป็นผู้ชายเท่ว่ะ แพ็คต่อไปครับผม ผมกำลังคิดว่าถ้าเราหยุดเปิดแพ็คแบบนี้แล้วเราก็ไปเปิดแบบว่าพวกฟีเจอร์ธรรมดานี่ป่านนี้เราคงมีตัวครบทีมไปแล้วนะฮะ กากอีกแล้วครับผม ดิมาโก้ ดิมาโก้ ต่อมาเป็น ผมไม่นับแล้วครับ ลืมไปแล้วครับ แต่รู้แต่ว่าเงินเราเหลือ สองพันห้าร้อย แล้วนะฮะ โอ้โห นี่ผ่านไปจะประมาณ สิบห้า แพ็คแล้วนะครับ ใช่ไหม ใช่นะ จะ สิบห้า แพ็คแล้วนะฮะ ยังไม่ได้ตัวดีๆเลย ไม่อยากจะพูดคำนั้นเลยครับ แต่ตอนนี้ผมเริ่มได้กลิ่นความเจ๊ง เริ่มเกลือ โอ้โห โฮดิ้งอีกแล้วครับผม โฮดิ้งอีกแล้ว อือไปครับ ไปเรื่อยๆ ไม่เจ็บก็ไม่หยุด โอ้โหย ขอสักตัวได้ไหมเนี่ย กาเบรียล มาร์ติเนลลี่ เริ่มจะกุมขมับแล้วนะฮะ ICONIc Moment ผมว่านะเว้ย เราอาจจะต้องแบบว่าทำการตั้งจิตอธิษฐานอะ โอมารังมารงมาเรงมารังมาเรงมารงมารงมาเรงมาเรงมารงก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 งแปวเพียงไปแล้วครับ ผมว่าช็อตนี้แหละ ผมว่าน่าจะได้ครับ ไม่เกินสองแพ็คได้แน่นอน เฮ้ยโหลดโหลดโหลดเฮ้ยเฮ้ยผมบอกแล้วมันต้องมันต้องสวดมนต์เห็นไหมทุกคน มาแล้วตัวอะไรครับผมตัวอะไรครับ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  โอ้โหผมบอกแล้วครับ มันต้องสวดมนต์นะผม นี่มันคือจุดเปลี่ยนของการสวดลงมือปีแลสใช่ไหมเท้าขวาใช่ครับผมปีแลสครับ เชื่อโคตรสุดผมบอกเลย เห็นไหมครับ สวดปุ๊บได้ปั๊บอ่ะ โอ้โห เอาบทเอาบทสวดมนต์ผมไปใช้ได้นะครับผม <laughs> โอ้โห ดวงมันมาทุกคน แคปเลยนะฮะแคปก่อน โอ้โห สุดจัดครับผมเชื่อจังหวะนี้โอ้โห ได้เฉย เอาเรื่องครับผมบทสวดมนต์มาลงมาเลงนะฮะ ปีแลส โย ทำท่านี้ด้วยนะฮะก็ทำท่า <laughs> โอ้โห ใส่เสื้อแล้วเท่เลย ชูหนึ่งด้วยครับผม โอ้โห สุดยอดจริงครับ นี่มันคือ อภินิหารชัดๆ ผมบอกเลยนะฮะ ไม่ถึง สิบ หกแพ็คเราได้ประมาณสิบหกหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจเมื่อกี้เรามีคอยเท่าไหร่นะสิบอ๋อประมาณสิบ สิบสี่แพ็คนะฮะเราได้แล้วนะหนึ่งตัวนะผมเราขาดอีกสอง แล้วเหลืออีกสองพันกว่าจะได้ไหมครับเนี่ย เดี๋ยวเราจะเปิดแบบว่าเนิบๆไปก่อนนะฮะเพราะว่า เราอาจจะแบบว่าไอ้นี่ก่อนนะเฮ้ย โหลดโหลดโหลดอ่ะ <laughs> เมื่อกี้ผมเห็นมันโหลดแล้วมันมาทำไมมันโหลดแล้วมันไม่มาวะ นี่รัสเซียหรือเปล่าเนี่ย โอ้ skip ไปเลยแล้วกันครับโอ้โหหน้าตาคล้ายนี่เลยครับ เอ่อคนขายกล้วยแขกพูดเล่นนะครับพูดเล่นแซวเฉยหยอกเล่นครับหยอกเล่น โอ้โห โอเคเดี๋ยวเราจะทำการแบบว่า เปิดแบบว่าเนิบๆไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราแบบว่าเข้าสู่ช่วงวิกฤตแล้วเราจะค่อยสวดบทสวดมนต์นะครับเราใช้บ่อยๆไม่ได้นะฮะเขาบอกโอ้ยโหลดอีกแล้วโหลดอีกแล้วอะทุกคนเอ้า ทำไมเมื่อกี้มันโหลดแล้วมันมาครับตอนนี้มันโหลดไม่มาแล้วอะ สเปน โอ้โหบียาร์เรอัลป่ะครับเนี่ยสีเหลืองเลย skip ไปดิ อีบอร่าน่าจะใช่นะครับผม คือแบบว่า จังหวะเมื่อกี้มันสุดจัดอะทุกคน ICONIc Moment อ่าครับ เหลือพันเก้าแล้ว ยังมีโอกาสได้อยู่นะฮะ โอ้โห skip เลยแล้วกันฮะ เตเต้ ชื่อเหมือนเพื่อนผมเลยครับ นี่เขาเล่นเป็นปีกนะเมื่อก่อนเคยผมเห็นเขาเล่นเป็นแบ็คไม่ใช่เหรอ อ๋อคนละเตเต้นะ อันนั้นเตเต้ฮอลแลนด์นะ เดี๋ยวเหลือสักพันห้าเราจะเริ่มสวดมนต์อีกแล้วนะครับผม เพราะเราเริ่มเข้าสู่ขั้นวิกฤตนะฮะ ถ้าเกิดว่าอีกพันห้ายังไม่ พอถึงพันห้าแล้วยังไม่มา นี่คือแย่แล้วนะฮะ อือหือ อะไรครับเนี่ย อาร์เจนตินาเหรอ หูยทรงผมเท่มากเพื่อน อาบอเลดาทรงผมสุดยอดมากเลยครับ ผมเคยตัดทรงนี้ตอนปหนึ่งนะฮะ สรุปเย็นวันนั้นต้องไปตัดใหม่เลยครับ ไม่กล้า ไม่กล้าอยู่ที่โรงเรียนเลยครับผม อยู่ในห้องทั้งวันเลยวันนั้น ตอนนั้นข้างบาโลเตลลี่ครับ <laughs> โอเคครับ ต่อเลย ตอนนี้กำลังเข้าสู่ เรียกว่าความ เอ้ย มันโหลดอีกแล้วครับทุกคน โอ้ย นี่คือมันหลอกนะใช่ไหมครับ มันคงไม่แบบมาจริงแล้วนะ หลอกใช่ไหมเนี่ย เสี่ยว เซียว เซียเอาเฮลิเก้ น่าจะชื่อประมาณนั้นครับผม คู่ ต่อมากันเลยดีกว่าครับผม จัดไปแพ็คที่ยี่สิบแล้วนะฮะ แพ็คนี้นะ อ๋อ ไม่ได้อะไรเลยฮะ ลีดส์ยูไนเต็ด ราฟินยา ตัวจริงเก่งนะครับ หุย เอ่อ มาต่อมาครับ ก็จะเป็น โอ้โห ตัวธรรมดาอีกแล้วครับ ท่าน บาสิก บาสิกนะฮะ โอเคครับ เหลือพันห้าแล้วผมว่าเราน่าจะต้องเริ่มทำการสวดอีกแล้วล่ะครับ โอเคครับผม เราจะเริ่มเปลี่ยนบทสวดมนต์บ้างนะฮะ เซบาโรเต บาโรกังและบาโรเต บาโรเตีย บาโรกังชอบกินโรตี เอเอ บาโรตี บาโลกังโลบาโรตีละบาลาเตลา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 โลลาเล เป็นจุงตัวเพียง ว่าน่าจะได้ครับช็อตนี้ โอ้ย กดผิด โอ้โห เมื่อกี้เราเสีย เสียเชิงไปแล้วนะ เรากดผิด เฮ้ย โอ้โห โหลดนี่คือหลอกกันอีกแล้วใช่ไหมครับ โอ้โห อังกฤษ skip เลยแล้วกัน โอ้โห อาร์เซนอล เอ็น เค ที ล่าสุดนี่ยิงในเกมอุ่นเครื่องจ่อๆออกนะครับ เครียดเลยครับ เอ็น เค ที เห็นอย่างนี้ ปีหน้า <laughs> ไม่น่าเชียร์เหมือนเดิมครับผม แต่เราก็รักเสมอนะฮะ เชียร์ทีมไหนเราก็ต้องรักทีมนั้นเข้าไป ผมว่าบทสวดมนต์เมื่อกี้มันอาจจะเกือบได้ผลละ เราขออีกทีแล้วนะฮะ เซบาโรเต บาโรเกลาบาโรตี บาโรตีลาบาโรเต บาลาเตลาเพียง เพียง เพียง เปี้ยง ไปครับผม ผมว่าได้แน่ ความแบบว่า ความสุดของเราอะครับ โอ้ย มันหลอกกันอีกแล้วนะ แสดงว่าคาถาโรตีนี่ไม่ค่อยดีนะครับผม ฮาคิมี่ โอ้โห ไปปารีสแล้วเนี่ยฮะ ฮาคิมี่ฮาคิมี่ ผมกำลังคิดว่าเราแบบว่าโดนเกมมันต้มหลายทีแล้วนะเวลามันตั้งใจจะแบบหมุนเนี่ยต่อไปนี้เราจะไม่แสดงความ อยากเห็นการหมุนอีกแล้วนะครับเราจะไม่สนใจการหมุนแบบนี้เลยนะฮะเพราะว่ามันจะไม่มีเห็นไหมฮะเราไม่มีอะไรแล้วครับ เฮกตอร์เบเยริน เฮกตอร์เบเยรินนะฮะ ตั้งแต่เจ็บไปนี่ก็ไม่เก่งเลยนะฮะเบเยรินนะฮะ ไปครับผมแพ็คที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ครับแต่เงินใกล้หมดแล้วครับ ตอนนี้เราได้ ICONIC มาแค่ตัวเดียวเองนะฮะหลังจากที่เราเปิดไปสามสิบหกแพ็คนะฮะทั้งหมดสามสิบหกแพ็คนะครับ ของวันนี้นะครับเราเราจะได้มากกว่าหนึ่งตัวไหมนะฮะ ลิ้นพัน อลาน่า เรามาต่อกันที่ แพ็คสุดท้ายก่อนเข้า หนึ่งพัน coin ครับผม ขอหน่อยครับผม คนเราไม่ได้จะเปิดอ้าว กล้องตกเลยครับ คนเราอ้าว จัดกล้องก่อนครับ อ้าว เฮ้ย ไปชนโต๊ะนะฮะปาโบมารี ปาโบมารีปาโบมารี เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับทุกคน เฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ย อะไรเนี่ยครับ ผู้บ่าวผู้สาว ปาโบมารีนะฮะ แพ็คที่สิบแพ็คสุดท้ายครับผม มาหน่อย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  เฮ้ย มาหน่อยโอ้โหมันหลอกโหลดอีกแล้ว แมตต์ไรอัน แมตต์ไรอันนะฮะ มากันที่แพ็คที่เก้าแพ็คสุดท้ายครับผม โอ้โหไม่มาเลยครับ ว่าเราต้องหาวิธีทำให้มันมาหน่อยแล้วล่ะฮะ เดี๋ยวขอเปิดอีกแพ็คหนึ่งแล้วกันนะฮะถ้าไม่มาอีกนี่ต้องเริ่มสวดแล้วฮะ เซบาโลเต ทานังทาเลเซบายอทาลา เทบาโรเต เซบาราเต ขอหน่อยครับขอหน่อยครับขอหน่อยครับโคนามิครับขอหน่อยครับโอ้ยไม่มาเลยนะ เอ้ยทุกคนครับถ้าเกิดเราสวดมนต์แบบว่าเสียงหล่อๆมันจะมาไหมคนว่า เดี๋ยวสวดมนต์เสียงหล่อกันหน่อยดีกว่านะ เดี๋ยวเราจะเริ่มสวดแล้วนะฮะ ทุกคนพนมมือไปพร้อมกันนะครับทุกคน ซาบาระเตโนตังกะเรนะเซโตเรนะตาระโตเกนังเซบายอดขอ ICONIC แทนได้ไหมคนดีทาลาทาลานะโมเพียง โอเคครับผมว่าน่าจะได้ครับช็อตนี้ โอกาสได้สูงครับ โอกาสได้สูงครับ ขอหน่อยโอ้โหไม่ได้อีกแล้วครับผม คือ เหลืออยู่ห้าแพ็คสุดท้ายแล้วนะครับทุกคนครับ เราจะมาเริ่มกันต่อเลยแล้วกันนะฮะ ขอโทษทีครับ เมื่อกี้มีปัญหานิดหน่อยครับผม มาครับผม ลุย คือตอนนี้เราได้ปีแรสมาแล้วนะครับ ซึ่งถือว่าโอเคนะสำหรับ สามพัน คอยนะครับผม แต่ว่าเราอยากได้อีกนะฮะ ซึ่งปาฏิหาริย์ที่อิสตันบูลมันอาจจะเกิดขึ้นใน Arsenal ICONIC Moment ในดีผมก็ได้นะ อาจจะมาแพ็คสุดท้าย ดิวิสันซันเชส นะฮะ หน้าไอ้นี่จัดเลยครับ มองฟ้านะ เราต้องเชิดเข้าไว้ครับบอก นะครับผมก็เราจะมาเปิด สี่ แพ็คสุดท้ายนะครับผม คือถ้าเปิดอีกแพ็คหนึ่งแล้วเรายังไม่ได้อะไรอยู่นี่แสดงว่าเราถือว่าดวงแย่แล้วนะฮะ เราต้องทำการขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะ แต่ผมจำบทสวดมนต์แรกไม่ได้แล้วนะ <laughs> เป็นบทสวดมนต์ชั่วขณะนั่นเองนะ สเปนอิสโก้นะฮะ คือแบบว่าเราอาจจะต้องลำ โอเคครับเราจะมาเปิดอีกสามแพ็คนะครับ เราจะทำการสวดมนต์นะฮะ อิจมาสเตโกสมันโตเนะกมาโตเรตามาโซโดสมาสเตะขอกินสเต็กให้หน่อยได้ไหมมาอยากกินเบอร์เกอร์ก็ด้วยได้ไหมเจมัสตาบางจ้าบางจ้าขอทั่วขอทั่วได้ไหมไม่ได้ไม่ได้ก็บอกเลยไม่ได้ก็บอกเลยว่าข้อ ICONIC แทน ผมว่าได้ครับจังหวะนี้เพียงเพียงลืมเพียงครับไปครับทุกคน ไม่เหลือช็อตนี้ผมบอกเลยไม่เหลือไม่โอ้ไม่เหลือจริงด้วยไม่เหลือเลยเนอร์เลยจังหวะนี้ อังกฤษนะฮะ ซาก้านะฮะ ล่าสุดคนด่าเยอะมากนะครับผมอยากจะบอกว่าอย่าไปด่ากันนะฮะ คนใครก็พลาดได้นะผมแค่จุดโทษเองนะฮะ ซาก้านะฮะขอบตาเหมือนผมเลย <laughs> สองแพ็คสุดท้ายครับทุกคนครับเรากำลังจะเข้าสู่คำว่าเจ๊งครับผม <laughs> เอ้ยไม่เจ๊งนะจริงมันเจ๊งไหมถือว่าเจ๊งไหมครับใครรู้คอมเมนต์บอกทีนะครับผม ผมว่าไม่น่าเจ๊งนะหรือเจ๊งหรืออาจจะกลางๆอย่างนี้หรือเปล่าเพราะว่าเห็นคนในกลุ่มบ่นว่าหมื่นคอยไม่ได้อะไรนะฮะ แต่บางคนก็เปิดแค่สองสามร้อยก็ได้แล้วนะมันก็แล้วแต่ดวงอะเนาะ ไปครับร้อยสุดท้ายนะฮะ ซาบาโรขอหน่อยโอ้โห จบแล้วใช่ไหมครับเนี่ย คือเราไม่ได้แล้วนะฮะได้แค่ตัวเดียวนะฮะเนี่ย ดานิโลอีกแล้วนะฮะมาทำไมครับมาทำไมเยอะแยะครับผม มาบ่อยเหลือเกิน คือตอนนี้เราหมดลุ้นแล้วนะเดี๋ยวเราเปิดแพ็คโรนัลโดฟรีหน่อยแล้วกันนะได้โรนัลโดฟรีแล้วเนี่ยเพิ่งรู้ จะจบภาคอยู่แล้วนะยังไม่มีตัวเลยครับ วู้แสงสวยมากครับ หูยแต่เมื่อกี้เราได้ปีแรสเลยนะจากบทสวดมนต์แรกนะแต่ผมจำบทไม่ได้ละ โรนลโดก็เท่นะฮะ ถ้าเปิดได้จริงๆคงแบบคงกรี๊ดอะ แต่อันนี้ไม่เขาแบบเขาแถมไง อย่างน้อยเราก็ได้ ICONIC Moment มาสองตัวนะครับผม <laughs> ถึงแม้จะเป็นแพ็คฟรีแต่มันก็คือแพ็คที่เราเปิดได้นะฮะ เดี๋ยวดูที่ว่ามันมีอะไรให้เราเปิดอีกหรือเปล่านะฮะ โอ้โหวันนี้แต่อันนี้มันไม่ได้ไม่ค่อยดีใช่ไหมเข้าไปเช็คหน่อย ดูเปอร์เซ็นต์เอาแล้วกันฮะอ๋อบอลดำสองเปอร์เซ็นต์เองนะฮะไม่ดีไม่ดีไม่ดี คือไม่เหลืออะไรที่เราควรจะเปิดแล้วใช่ไหมครับเนี่ย แล้วเปิดอันนี้แบบนึงแล้วกันนะฮะเอาเป็น ประตูไหมยังไม่ได้ประตูเลยนะ ขอประตูหน่อยแล้วกัน มีสองมีสามหมื่นพอดีนะฮะเปิดสักแพ็คหนึ่ง โอ้โหกากเลย มาเชซิน จากปอร์โต้นะฮะ โอเคครับผมวันนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วมั้งครับเนี่ยน่าจะมีแค่นี้นะฮะเปิดได้แบบว่า ไม่ไหวจริงๆฮะเดี๋ยวไปจัดทีมกันหน่อยดีกว่านะครับผม เดี๋ยวไปจัดทีมกันหน่อยนะฮะ อ่ะเลย โค้ชตอนนี้ใช้ฟิชเชอร์นะโอ้โห ไม่ไหวจริงบอกเลย อ่าดิบาร่าแล้วปีแรสจะยืนไหนอะครับ ปีแรสเล่นหน้าแม่งเลยครับผมปีแรสครับนี่แหละครับความสุดยอดของปีแรสครับเล่นได้ทุกตำแหน่ง <laughs> โอ้โหนี่เราเปิดได้บอลทองเกือบหมดเลยนะจะว่าไปแล้วเนี่ย เราใช้แมตต์ไลอันแล้วนะ เพื่อความเป็นอาร์เซนอลนะฮะแล้วเราก็ได้โฮดิ้งโฮอะไรมามากมายก่ายกองนะฮะ เซบายอส โอเดการ์ดไหม เฮ้ยดานิเอลเวสยังเล่นอยู่เหรอครับเนี่ย อ่าเราใช้เป็นโอเดการ์ดแล้วกันนะจะได้เป็นอาร์เซนอลนะฮะ ซี ดี เอ็ม นะครับ ซี ดี เอ็ม เราไม่มีเลยนะที่เป็นอาร์เซนอลน่ะ นี่นี่อาร์เซนอลมันเนี่ยไม่ใช่นะ อืมงั้นเราก็ใช้แดเนียลเวสไปก่อนแล้วกันนะฮะ เซบายอสเล่นได้นะ เดี๋ยวเราเอาไอ้นี่มายืนไหมอ่าสมิธโร ปีแลสมาเล่น เอ เอ็ม ได้นะครับอดิบาร่ายืนคู่โดไปแล้วกันครับผมนี่โอ้โหแผนนี้เฟี้ยว ส่วนกองหลังอ่ะ อ่า โอ้โห ปาโบมาลีงั้นเหรอครับ ดูแบบว่า แอบไร้อนาคตนิดๆนะฮะแต่ว่าก็ยังพอไหวอยู่ อืม ซาก้าเหรอเล่นแบ็คไปก่อน แบ็คซ้ายแล้วกันนะฮะจังหวะตำแหน่งถนัดเขาเลย คือเราไม่มีแบ็คขวาของอาร์เซนอลแล้วนะครับเนี่ยใช่ไหม เราเปิดได้แต่ดานิโลเลยครับ เอาดานิโลไปยืนแล้วกัน แล้วก็สมิธโลกลับมาก่อนนะฮะสมิธโลนายต้องอยู่ก่อน โอ้โห และนี่ก็เป็นทีมของผมในเวลานี้นะครับผม ซึ่งถือว่า ก็ถือว่าไม่เก่งเลยนะฮะ จะว่าไปแล้วนะ <laughs> ครับผมก็เป็นประมาณนี้ครับผม แหม ได้แค่นี้จริงๆครับ ดูทรงละ <laughs> เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนครับผม ถ้าเกิดทุกคนชอบคลิปให้ผมมาเปิดแพ็คแบบนี้นะครับผม ผมฝากกดไลค์นะครับผม กดแชร์นะครับผม แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้แดด้วยนะครับผม ถ้าเกิดคลิปหน้าอยากให้แดมาเปิดอะไรนะครับผม สามารถคอมเมนต์บอกกันไว้ได้ที่ช่องคอมเมนต์ YouTube ด้านล่างได้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้ผมคงต้องลาไปก่อนนะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
I can't believe how.